ลูกอ่าให้น้องเบิ้งนะให้น้องเบิ้ง อย่าจับเด้อลูกอย่าจับเด้อเอาเบิ้งเบิ้งเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มือเด้อลูก นี่มือเด้อ เออไอ้แลนไปได้ป่ะ <laughs> อ่าย่านบ่ลูกบ่ ตักบ่ออกตาได้ยังตาไปเอ็นบุญนายตา
ไล่ส่ง
ได้ส่ง โอ้ยนางคือบ่ได้หยังวะ <laughs> ตอนแรกว่าสิไปเบิ่งเสื้อกันหนาวส่งกันหนาวให้สาวน้อยเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยหากบ่เป็นตาย่าง เออไปแล้วกาเหือย่อยซ่าๆเดี๋ยวบ่เป็นตาว่าจะเบิ่งจันเสื้อกันหนาวว่ะ มาแต่ใส่เด้นี่ฮะ เอ้ยมุมเมาเนาะ เอาบ่บ่บ่ สุจ้าแน่ลูกสุจ้าแน่ สุจ้านมมือลูกนมมือ เอาจ้าแต่ปากอันนี้นมมือน้ำเลยลูก นมมือสุจ้าเร็วๆเอานมให้นี่ สุจ้า ไปไป ไปไป ลงมาลุกมา เบิ่งจังไหนแม่เอามือให้ได้อันนี้เบิ่ง พอได้ใส่พอบ่ปวดเอวค่ะ ไปลุกขึ้นมาลูกลุกขึ้นมา เออไปไปน้ำอ้ายหูไปไปน้ำอ้ายไป น้ำอ้ายเด้อ โอ้ยปลาลุงไงเนาะกำลังพากันมาแต่ อ่าไปบุญวันศาสตร์พี่น้องไงเนาะ พาเพิ่นเลาะหรือว่าฮ้อนแดดพี่น้องไงก็เลยพากันมาไว้ไปประมาณ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะ ไปก็นั่งเช้าเมื่อยไปน้ำแน่พี่น้องเลยนั่งเช้าโฮมไปน้ำเนาะเพราะว่ามันฮ้อนแดดไปกลางเว้น ไปประมาณบ่ายสองนี่แหละพี่น้องเนาะมากะบ่ายสาม อ่าแล้วก็มานั่งแบะดินเฮือนแม่น้องเชื่อหัดเนาะ ได้ไอ้ไอ้ได้ยังแน่มาแต่บุญ
ได้หลายอยู่
ม่วนบ่
ผมม่วนไปนู่นลงปะลงชึกมันนิ้ว
<laughs> ลงป้าลงจุก เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะไป
สบายดี
โดยอาสบายดี ไปน้ำกันเอาหลอดโดดจักไปปะกันตัวใดบ่ตะ โดยเจ้าเช็ดยังเป้า เอ้ยเนาะทางน้องอินเตอร์เพิ่นไปเห็นซี่แวบๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอยากซื้อ แต่ก็เลยซื้อให้เพิ่นซะ แล้วผัดไปกัด ลมมันออกเบิด ฮะตาคือสลัดแท้ไอ้ตะ เอาหลอดเป่า <laughs> คือสลัดแท้อะนะ ฮะ
มันออกมายังอ่ะ
ผัดมาเป่าเอา
อะโวคาโดบ่เนี่ย
อยู่เฮือนเนาะโดยอะโวคาโดเอ้ยรัดเอาให้ ได้แนวกินก็มีแต่หมักส้มพี่น้องเลยเนาะหมักส้มหมักอ่าแอปเปิ้ลแล้วก็น้ำกินพี่น้องเลย แล้วก็สนางซื้อโดนัทมาไว้ให้เขาไอเตอร์ไอต้าไอซิมเนาะกินได้ป่ะฮะ
ซื้อกินเดียว
อืม มีแต่หมักส้มบ่ไม่ยังกินแรงซ้ำมื้อนี้เนาะบ่ได้ซื้อแนวกินกับข้าวพี่น้องเลยอินเตอร์อินเตอร์มาแม่ลูกมาพี่ มาพี่มาพี่ มาลูกมาลมนะฮะ เอาเป้าเป้าเลยเอายางนางยางมัดไว้ลูก เอานางยางมัดไว้มันจังแน่นมันจังลมบ่ออก
ต้องเข้าปากให้เรา
ลมเข้า <laughs> ลมเข้าปากแล้วมันจังอ้วน มาแม่มาแม่อันนั้นเฮ็ดหยังน่ะเบิ้ง บ่ได้อยู่ซื่อๆปลาลุงอะเนาะพาเพิ่นไปกะคึก ได้ยินเสียงเพลงก็เต้นเดาะเต้นดองเอ้ยสาวน้อยเพิ่นดีกว่าบ่พาเพิ่นไปพี่น้องเนาะพาเพิ่นไปเปิดหูเปิดตาแน่ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ค่อยไปไสพี่น้องเนาะ ได้ได้บ่ลูกเอ้ากินนี่คือเบงแล้ว <laughs> กินนี่คือเบงแล้วแวบอีกแล้ว แต่ก็คือบ่ท่อนั่นเป้าค่ะ อืม อ่ะสบายดีลูกล่ะ ทุจ้าไว้ ทุจ้าทุจ้า ทุจ้า
นี่นะ
ทุจ้าเอ้ยคอเมือกอยู่นี่
น่าเบนเบนน่ะ
อ่ะทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเลยเนาะสวัสดีสบายดีตอนแรงๆพุ่นนะ แต่เป็นตกดินนะพี่น้องเนาะแต่เป็นส่องตาเลย ได้แล้ววะลูก เอาเอายางมัดไว้แบบนี้ใช่หนังยางมันเด้ แกะยังดูมันบ่แม่นแนวกินนะลูกล่ะ บ่แม่นแนวกิน น้องอินเตอร์เพิ่นก็บ่ได้หยังพี่น้องเนาะตอนแรกว่าสิไปเบิ่งเสื้อกันหนาวส่งกันหนาวให้เพิ่นนะครับมันบ่เป็นตาย่างพี่น้องเอ้ย บ่จักควันขี้ฝุ่นบ่จักฮ้อนแดดเนาะ มันก็เลยพาพาเพิ่นมา <laughs> ไปกะม่วนชื่นเพิ่นก็ได้ อย่าเก็บกลัวลูกเอ้ย แม่อุ้มอยู่ก็เต้นดอกแดกดอกแดกอยู่แข้งขากวยต้องแต่งต้องแต่งไปแด้ บ่ลูกม่วนบ่ลูกม่วนบ่ ม่วนบ่ลูก ม่วนบ่ใส่เสื้อเอ้ยเชอมาเลยนี่น่ะ เสื้อเพิ่นเปื้อนกินหมักส้มจนเปื้อนเบิดพี่น้องเอ้ย ทางปาเตอร์เพิ่นขึ้นไปเอาติดข้าวเนาะ ลืมติดข้าวอยู่เฮือนอ่าแม่น้องเชอพี่น้องเอ้ยเอาติดข้าวขึ้นไปกินกับตำทั่วเว้นนี่แหละเนาะ เอาเอาลูกละ เอาติดข้าวขึ้นไปกินกับตำมักทั่วจะนั่งตำมักทั่วกินแล้วก็พากันไปพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็บ่ได้ซื้อหยังมากินเลยนี่ กินกับข้าวนี่เนาะ ซื้อ กินปิ้งไก่ที่ซื้อมาเมื่อเช้านี้ได้พี่น้องนะซื้อมาหกไม้ปิ้งกินสามไม้ยังเหลืออีกสามไม้ <laughs> หันป้ามาละ ไปกาว่าสิถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งกาบ่เป็นตาถ่ายเนาะมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิจับลูกแน่สิหิวของแน่โอ้ยลูกล่ะถึงน้องลูกถึงน้องบ่เจ็บบ่เจ็บลูกลุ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 ก ลุกลุกอ่ะขอโทษแล้วลูกอึบน่ะป้ามาแล้วป้ามาแล้ว เนี่ยป้าแล้วยังมานะ แล้วยังมานะ ว้าตัวป้าได้ทอนไม้มาบักใหญ่หนึ่ง <laughs> ได้บ่ อ๋อตัวมามามา อึบ อึบ
เอ้า
อ้าย
อื่นพอแดะจะบอก
จึกจัก อือนอนลงก่อนจังหน่อยมันสิทับหัวเล็กน้อย อือ
ชาวหัวเล็กน้อยชาวหัวผู้ใหญ่
อ่าตัวตาวพี่น้องไงเนาะทางบ่อจันเพิ่นได้มาแต่เสปูน แกงใส่กระดูก แซ่บอร่อย
แกงใช่กระดูก
อืม
มาที่ข่าวเรื่องที่ข่าว
ไปแล้วบ่แมงเชื่อไปแล้วบ่ เออ ยืมรถแมงเชื่อไปพี่น้องไงเนาะรถบ่พอกัน ป้าใหญ่ยังบ่มาเราไปดิ่นน้ำมานั่นเนาะดิ่นน้ำป้าเราเนาะป้าลุงใหญ่เพิ่นมาแต่สวรรค์ <sighs> ไปพุ่นกับขี้ฝุ่นค่อนกุ้มกุ้มว่าสิถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งก็ได้ เนาะตา <laughs> บ่เป็นตาเนาะตาเนาะบ่ได้ขี่ใช่บ่มาสไลเดอร์นะ บ่ได้ขี่ใช่
ได้เห็นบ้านพี่เซน
ได้เห็นแต่บ้านพีซิงอยากเข้าบ่ ย่านเนาะ สิเข้าไปกับไผ เออ ไม่เห็นแล้ว กินข้าวกินน้ำอยู่พี่เดี๋ยวจากเมื่อเนาะจุก <laughs> นั่งคักแท้ลูกนะลูกไหม ให้เบาเล่าวเพิ่นพาไปพี่น้องกันเนาะอ่าสนางไปกับเบาเล่าวกับ
จะวำตุ้ยพอปะ
ปัตเตอร์เพิ่นไปกับลูกๆเพิ่นแหละพี่น้องกันเนาะ อ่ายืมรถแมงเชอร์ไป ผมมีรถ <laughs> แมงเชอร์เพิ่นไปลำลังเนาะเพิ่นกำลังสิพากันออกไปพี่น้องเลย ม่วนบ่เลิกละฮะ ลูกไปเที่ยวม่วนบ่ ม่วนบ่ไอ้ตาม่วนบ่
พี่ยับ
เห็นบ้านผีสิงน้ำ โอ้เด้อเด้อเด้อ <laughs> ลูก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 บ่เป็นหยัง เมื่อแล้ว เพิ่นเมื่อนอนเอาแห้งแล้วไปแรงผู้แลเพิ่นผู้บ่าวเพิ่น <laughs> จักแล้วเฮ้ยอย่าไปถ้าโอนลงมาได้ถึงน้องนะตามน้องนะ
อินเตอร์พอ
ไปอยู่ดอกก็แล้วก็ได้ แล้วเอิ้นใส่เสี่ยวแล้วไปพวกมันลงมาเอวเอวแล้ววะ แรงเด้อเหรอ <laughs> ไปผู้แลไป เต้นระบอกลำวงผู้แลนั่นเตอ ไปว่าไปเต้นลำวง ตะ
บอก
ฝากน้องในเด้อนางจะไปเต้นลำวง ได้บ่ ฝากน้องได้บ่อันเด้ป้าเราสิไปดินแท้น่ะเรามาเลย อู้ <laughs> มาแต่ไสนะลูก ฮะ โอ้ยนางตะกี้ว่าเจ้าไปดินได้นี่ อ่าไปขุดหยังมา เออเบิ่งหาเบิ่งหาสบายดีป้าโตได้บักกะลาย
กระปูหนีมือแล้วเอ้ยชื่อ
กูนี่มือ
ปูหนีมือแม่
<laughs> นี่มือแม่
ทั้งสอง
เออนางตะกี้ว่าเจ้าไปดินนั่นน้ำป้าเจ้าได้ มาเดี๋ยวห้องสมออยู่บ่ได้ยินเอ็มือว่าป้ามาแต่สะบันคิดว่าเจ้าไปดินพุทธ
บอกเขาไปไป
คือไปเบิดกูคนแท้ว่ะพ่อจะได้สะ
พอเขาไปตึกฟ้า
เออพ่อไปตึกปลา
เฮ้ยกระปูมันจะหนีมือกู
กระปูนี่มือได้ลูกให้น้องเบิ่งนะให้น้องเบิ่ง อย่าจับเด้อลูกอย่าจับเด้อเอาเบิ่งเบิ่งเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มือได้ลูก นี่มือเด้อ เออไอ้แลนไปได้ป่ะ <laughs> ย่านบ่ลูกบ่ อันนี้น่ะโดนัทนี่เจ้าก็ไปคือกันตอนแรกว่าสิไปพร้อมกันนั่นแหละพี่น้องนะกับป้าใหญ่กับเขาเอ้ยซิมนี่แหละ นี่มือได้ลูก และอ่าทางบ่จันเพิ่นเอารถไปรถก็เลยคาดเคลื่อนกันแน่ทางป้าเพิ่นไปก่อนเนาะทางป้าใหญ่พี่น้องเลยป้าใหญ่ลุงใหญ่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยญาติญาติ <laughs> ก็เลยได้ไปน้ำลังเพิ่นเนาะไปหากลับมานี่แหละพี่น้องเลยเนาะ
อยากมา
ป้าเพิ่นไปตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงพุ่นป้าใหญ่เนาะ ทางเฮาก็ไปประมาณบ่ายสองพี่น้องเลยกลับมาก็ สามสี่โมง ฮะ
ปลากระปู
ยังนะ เป็นยัง เชะเชะ เชะเบิ่ง เออเอานางยางมัดไว้ <laughs> นางยัดไว้มัดไว้นะแม่ลูก มันนั่นนะฮะ มันแฟบอีกได้ฮะ เห็นนะกาซี่แวบๆพี่น้องเนาะตั้งแต่ไปก็ได้ซื้อให้เพิ่นซะ
มันนั่นนั่นเนาะ
ยัง
มันเปลืองค่ะไพ่ไพ่เรา
มันเปลืองค่าไฟเฮ้ยเป็นย่านกระปูได้ผู้ผู้ยังลูกย่านกระปูบ่ลูกบ่ ฮะ ใส่ใส่ว่าดูเอิ้นดูเอิ้นดูเอิ้นปูดูดู เอาเบิ่งเอาเบิ่งกระปูนี่เอาไว้ ปูเอิ้นดู ปู ใส่ลูกย่านบ่
ปู
ยาย เฮ้ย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 นี่มือเด้อ นี่มือเด้อ เช็ดไปดิเช็ดเช็ด เอ้ยเถ่าเอ้ยไม่ใจกับปูได้สิย่านเจ้า แม่เอื้อยไปขุดมามานแท้อันนี้ผู้ เอาไปลายพี่น้องเนาะปิ้งปิ้ง เออ โดนัทเออนั่งนะซื้อมากินโลด เลือกเอาอันใดก็กิน โดยเจ้าไปได้ยังสมากินเจ้าไปนะ เจ้าไปได้ยังมากิน ได้แต่ขนม <laughs> เพิ่นไปก้อนหมู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่มีหมู่เพิ่นก็ได้ อืม เพิ่นอันนี้ก็ได้ ไปแล้วก็รับมาสุดทางอันนี้ก็ได้ โอ้ยอย่าไปเป็นไรลูกเอ้ยเมื่อยเด้ เมื่อยตามจนเด้ ใช้แฟบอีกเด้ โอ้ยบอกให้เอาหนังยางมัดไว้ นั่งเช้าเมื่อยนะก็ลูกนั่งเช้าเมื่อยนะลูกล่ะกินน้ำบ่กินน้ำบ่ลูกอ่ะกินน้ำมากินน้ำมา อ่ะกินน้ำมา อืมๆน้ำเปล่าเลยเอา น้ำ นั่นหมูกินบ่ล่ะ ขึ้นบ่ เบิดได้ <laughs> โกโก้อยู่ ใช้ลูกมันขึ้นอยู่บ่เบิ่ง เออจังไหนก่อนเบิ่งแม่ซักลงให้ก่อนอ่ะ อ่ะระวังมันแทงปากเด้อเบิดได้ลูกมันโกโก้อยู่
ยานางจะพังเสียหาต้น
ขึ้นอยู่บ่ลูก เอามัดไว้นะแม่ยังเช็ดแฟบอยู่นะ มัดแล้วก็เตาะลิ้นกับน้องนะลูก
มา
เป้าแล้วก็เอานางยางมัดไว้ แล้วก็พาน้องเตาะลิ้นมานี่ อันละเศร้าห้าพันพี่น้องเลยเนาะแพงเติบอยู่ได้นี่ เศร้าห้าพันกับสิประมาณเท่าใด เศร้าสามสิบบาท พอแล้วลูก น้ำเบิดแล้ว เอาน้ำจะมาเทใส่ไปลูกไป โอ้ยอยากกินน้ำปลาลุงเอ้ยบัดนี้เอาน้ำเพิ่นกินก่อนเนาะ อ่ะนั่งลงมานี่พี่น้องเอ้ยพาเพิ่นมานั่งเด่นทางเฮือนปะเตอร์กันนั่งลงลูกบังไก่ต่อตาได้ฮะ เอาส้มเนี่ย แซ่บบ่ทุจ้าได้กว่า เออพุ่นน่ะเมียบอยู่อ่ะ อืมมาเบิ่งไก่บัดนี้พุ่น ไก่กา กินลูก ฮ้อนเพิ่นก็ได้ อันเอาแพรปกกัวให้เราโดทั่วเปียกทั่วเปียก <laughs> เชื่อเชื่อ เออชี้เจ้าเจ้า <laughs> เฮ้ยถึกถึกอันขี้ดินไปแล้วบักส้มนะลูกที่แม่ให้ไหม ยับเข้ามานะยับเข้ามานั่งสะพี่ไหม มือตัวไม่ขี้ดินเฮ้ย เช็ดมือนี่เช็ดมือนี่อืมปัดออก อืม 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 เบิ่ง อืม เอ็ดอ้ายดู อ้ายใช่ ในไก่ปะเตอรอถามมากินข้าวแล้วผู้เซลอยู่ คำมืดแล้วพี่น้องไงเนาะ เชื่อ ให้ป้ากินนั่นได้ไป เอาไปให้ป้าไป ให้ป้าไปลูก ให้ป้าแกะให้ไป อ่ะ
ขอบใจนะ
เอา นั่งนั่งอ่ะพาพาน้องยับเขามานั่งอีกหน่อย อืมนี่เด้ของเจ้านี่นี่ของเจ้านี่อ่ะ
มันจะอาปอกให้เลย
อืมเอาปกให้
บอกได้บ่ลูก
มักส้มนั่นถือเสือแล้วก็ซักไม่ได้ออก
เออไอ้ตากับเนี่ยเต็มอยู่
อืม ซักออกยากซัก โอ้กระโปรงนะไม่ได้เป็นตา
อิ ว อิวมันถึงช่องกับบ่นี่
อืม ซักบ่ออกตาได้ยังตาไปอันบุญนายตา
ไล่ส่ง
ได้ส่ง โอ้ยนางคือบ่ได้หยังวะ <laughs> ตอนแรกว่าสิไปเบิ่งเสื้อกันหนาวส่งกันหนาวให้สาวน้อยเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยหนักบัวเป็นตาย่าง เออไปแล้วกาเหือย่อยซาซาเดี๋ยวเป็นตาว่าจะเบิ่งจันเสื้อกันหนาวว่ะ <laughs> เบิ่งสภาพมันแน่ว่ะ เฮ้ยเนาะฮ้อนพี่น้องเนาะฮ้อนสองซัมเมอร์เลย ไปเล่นบ่ไปเล่นไอซิมไอซิมมาแต่คุดกระปูพี่น้องเอ้ยเนาะแม่เพิ่นตะเกียเพิ่นไปเล่น คือบ่เห็นเบิดแท้ว่าคือสมอยสิมีอยู่ห้องป้าป้าก็ได้ ปิดเฮือนอยู่ เอาอย่างงี้ปะเตอร์ว่าป้าเรามาแต่สวรรค์ได้เพิ่นว่ายันว่าเราไปดินพุ่นไปจักเพิ่นน่ะ เออเออแม่นได้สบไปเบิดเลยว่ะมาห้องเพิ่นบ่เห็นพี่น้องไงเนาะ แบ่งกันลูกแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกัน
อิว
แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก
อิว
เส อืมให้แต่หมักส้มกับแอปเปิ้ลมากิน
มาจมเฮ้ยเลยนี่
หมักส้มเจ้าบ่
ใช่
เออแม่นแล้วพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นซื้อมา บ่ได้ ซื้อไปสั่งเสมานี่เบิ้ง อืม
ดูช่องอ่ะ
จักสิซื้อหยังมาอยู่
อ่านไหมดูช่อง
ไปกับพ่อแต่อันยัง
ให้อ่านไหม ทำไมมาอ่านเสร็จจน
ส้นห่มไปนะมานะ บ่ได้เป็นแต่ซื้อหยังเอ๊ะมือนะ เฮ้ยมือขี้ดิน ไปเฮ็ด ไปล้างเดี๋ยวนี้
น่าดูมันส้มน่าจะเจ้าที่ดิน
อ๋อคือดื้อเท่ลูกไปไปล้างไปไปล้างไปไปล้างมือไป ไป ให้เพิ่นว่าลุกลุกลุกไปไปล้างมือก่อน ไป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 เบิ่งไก่ปลาเตอร์ผู้ป้าต้องไก่ปลาเตอร์หลายแท้อันนี้ พอจังอันอยู่ทั้งเฮือนใหญ่พุ่นบ่มีเนาะบางไปเบิดพี่น้องเอ้ยใช่ไหมเราจับลงมาพี่เบิดแล้วไก่เราแต่เซลอยู่ผู้ เฮ้ยอย่าจับ ไปล้างมือให้กินนี้อันนี้ก็ได้มา มักลิ้นขี้ดินเพิ่นน่ะอืม เช็ดออกเช็ดออกอืมอืม ขึ้นไปเบิ่งไก่ไปเบิ่งไก่ไปลูกไปหยุด ทิม ไปเบิ่งไก่ไป เฮ้ยมันตอดตาเด้อมันตอดตาเด้อ ใช่แล้ว บริยานอย่างนี้ค่ะ เอ้ยลูกมันไก่ไก่แม่ลูกอ่อนน่ะมันสิตอดดุ มาออกมามันกินข้าวอยู่มะมันกินข้าวเปลือกอยู่มะหยุด ไป ไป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  ไปขึ้นมาเด็ดกันป้าพี่เอ้า คุณไปเบิ่งนานพักป้าคุณไปป้าปลูกพักอย่างเดียวเด้อันนี้เบิ่ง ไปยากไป ไปเบิ่งนานพักเด้อ เบิ่งพักป้าเด้อ มาทำไมลูกหมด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 เลย หมดครบหมดครบ <laughs> ต่องเอ้ยคนต่องเอ้ย ไอ้ก็คึกคืนแล้วก็ได้มวนชื่นเนาะ คุณอาป้าปลูกผักอ้าเต้า ปลูกเบิดแล้วบ่อันนี้ ปลูกนานพักคนพี่น้องเนาะอันนี้เป็นคุมหมักแตงอันนี้ ยังอีกอ่านานถ้าได้ปลูกก็มีเนาะ มาเลยก่อนพี่น้องเลยเราจะมา ปลูกน้ำเพิ่น แล้วเราปลูกผักอย่างแน่แล้วเนาะ สองนานผักละหูสามสี่ห้านานแต่ว่ามันยังไม่ได้ปลูกพี่น้องเลยปลูกแค่สองนานนี่เนาะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นคุมหมักแตงโดย เป็นยังนะ พี่ <laughs> มาเบิ่งสวนผักเนาะ ไปลูกไป ไปไปน้ำป้าผมไป ไปไป ป้ายังปลูกไปแล้วอยู่ หาให้เปิดตูออกมานะ ให้เปิดตูนะ จ้าเอ เอ้ ฮ้อนเนาะเซิร์ซัมเมอร์เลยฮ้อนพี่น้องเลย เมื่อหนาวกับหนาวอ้าโต๊ะแม่งยังอะนะ ฮะ แม่งยังมาสิตอดได้ในลายใช่ไอ้ตานี่
ไม่เดี๋ยวเขาขามัน
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ อ้าวหมอนี่มันสิตอดมือได้ฮัน มามามาลูกมามามันสิตอดมามันเป็นก้นงาม มามันสิตอดมืออย่าจับ อย่าเฮ็ดมัน
ขามัน
เฮ้ยมันสิตอดมือเพิ่นน่าจุก อืมมาตอดดอก อืม อันนี้ก็ไม่ได้ยืนซื่อๆนี่ก็ได้ เมื่อยเก็บ ไปลงไปเกลือกายน้ำป้าไป <laughs> ไปไปเสร็จไปลูกเลยเนาะสำหรับคลิปนี้เราไม่อย่างไรเด้อเนาะมาถ่าย อ่าเด็กๆเนาะพาเด็กๆมาแต่ อ่างานบุญวันศาสตร์ไปลุงเลยเนาะ ไปไปลูกไป ไปก็บ่ได้ถ่ายทำให้ป้าลุงเบิ่งดอกเนาะเพราะมันอากาศร้อนแห้งแล้วก็อีกอย่างหิวของหิวคองพี่น้องเนาะค่าลูกค่าเต้าแน่ ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำบรรยากาศมาให้ป้าลุงเบิ่ง เอาเป็นว่าพอกันมาคลิปหน้าเด้อป้าลุงเลยเนาะแล้วคลิปนี้ขอขอบใจป้าลุงเบิดสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมเด้อเนาะ ไปแล้วป้าลุงเลยสบายดีสบายดีนะลูก โอ้ยบริยันตกปู ไปสบายดีนะทุจ้าก่อน